สวัสดีพี่ชายพี่สาวชาวโซเชียลทุกคนนะคะ วันนี้น้องกวินจะมารีวิวสินค้ารักปัตตภี รักปัตตภีผลิตจากชานอ้อย มูลค้างคาว แกลบเผาและลำละเอียด คุณสมบัติช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดิน ทำให้เกิดอากาศในดิน ช่วยให้ดินสามารถเก็บแร่ธาตุอาหารและอุ้มน้ำได้มากขึ้น เราไปดูวิธีการใช้รักปัตตภีกันเลยดีกว่าค่ะ หนึ่ง นาข้าว ใส่ช่วงทำเทือก สามร้อย กิโลกรัมต่อไร่ พืชไร่ ใส่ช่วงเตรียมดิน สองร้อย กิโลกรัมต่อไร่ ไม้ผลไม้ยืนต้น ใส่ช่วงต้นฝน ยี่สิบ กิโลกรัม ปาล์มน้ำมันและยางพารา ใส่ช่วงต้นฝน สอง กิโลกรัม พืชผักใส่ช่วงเตรียมดิน หนึ่ง กิโล ไม้ดอกและไม้ประดับใส่ช่วงเตรียมดิน หนึ่ง กิโล ถ้าเป็นสนามหญ้าใส่ช่วงเตรียมดิน หนึ่ง กิโล แล้วโรยปุ๋ยรองพื้นให้ทั่วก่อนปลูกหญ้า หลังจากช่วงปลูกหญ้าและโตขึ้น ค่อยหว่านปุ๋ยบำรุงอีกทีนึงนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ แอดเกษตรสู้หรือ Facebook เกษตรสู้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ